สวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้นะคะ ได้แนวหนึ่งแนวนอมาสู่กินนะคะ เดี๋ยวสิมารีวิวนะคะ เขาเอิ้นว่าเผิ้งบ่
เผิ้ง
รังผึ้ง รังผึ้งย่างค่ะพี่น้องนะคะ บ่ฮู้คือกันว่ามันสิเป็นทรงใด มาเบิ่งกันค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เขาเจ้าห่อใบตองนะคะ เดี๋ยวถอดออกเบิ่งเนาะ ป๊าด นี่ค่ะพี่น้อง เป็นรังผึ้งเนาะค่ะเนาะ รังผึ้งเขาเจ้าย่าง รถมันก็สิเต้นแน่เด้อ ถ่ายรีวิวก็ถ่ายอยู่ในรถเนี่ยนะคะ เป็นรังผึ้งย่างนะคะ ก็สิเป็นสองอันประกบกันจังซี่นะคะ เดี๋ยวจะชิมให้เบิ่ง นี่นะคะ กำลังฮ้อนๆ อยู่เลยนะคะ เดี๋ยวชิมเบิ่งว่าแซ่บบ่ อื้อหือ สิมันหวานนะคะ น้ำเนี่ยละลายอยู่ในปากเลยค่ะ แซ่บ แซ่บของแท้